ในป่าลึกที่ชื่อว่าป่าลออูมินาเต้มีเม่นแคระตัวน้อยชื่อ ดวงดาว ที่มักซ่อนตัวใต้เห็ดยักษ์เพราะเขากลัวความมืด เม่นน้อยชอบเก็บดาวตกที่ร่วงหล่นมาทำเป็นสร้อยคอ แต่ทุกครั้งที่ฟ้าค่ำ เขาจะรีบกลับบ้านก่อนดวงอาทิตย์ตก เพราะป่าลออูมินาเต้จะมืดสนิทจนน่ากลัว คืนหนึ่งดวงดาวหลงทางในป่าเพราะตามเก็บดาวตกที่สวยเกินห้ามใจ ทันใดนั้นก็มีแสงสีทองส่องมาที่หน้าเขา เอมเบอร์ หิ่งห้อยน้อยปีกร้าวที่บินมาจากทุ่งดอกไม้ไกลบอกว่า ฉันจะพาเธอกลับบ้าน ด้วยกันทั้งคู่จึงเดินลัดเลาะไปใต้แสงจันทร์ เอมเบอร์ส่องทางให้ส่วนดวงดาวเล่านิทานเรื่องดวงดาวให้ฟัง ทันใดนั้นพายุฝนก็ถาโถม เม่นน้อยกลัวจนสั่นแต่เมื่อเห็นว่าเอมเบอร์ตัวเปียกจนแสงริบรี่ เขาก็รีบขนเอาดาวตกมาประดับรอบตัวหิ่งห้อย แสงจากดาวตกช่วยเพิ่มพลังให้เอมเบอร์สว่างวาบ จนทั้งคู่หาที่หลบภายใต้ต้นโอ๊กเก่าได้สำเร็จ ตั้งแต่นั้นหิ่งห้อยเอมเบอร์กับเจ้าเม่นน้อยดวงดาวไม่เคยเหงาอีกเลย ทุกคืนทั้งคู่จะออกสำรวจป่าด้วยกัน แสงของหิ่งห้อยและสร้อยดาวตกของเม่นน้อยทำให้ป่าแห่งนี้สว่างไสว และมีเสียงเล่าลือว่าหากใครเห็นแสงสีทองและประกายเงินเต้นระริกในป่า นั่นคือเพื่อนแห่งแสงสว่าง ที่สอนนะว่าความกล้าหาญเกิดได้แค่มีคนพร้อมเดินเคียงข้าง